ใครที่เคยเป็นเริมที่ริมฝีปากเนี่ยก็อาจจะพอทราบกันดีนะคะ ว่าเริมเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ค่อยหายขาด แล้วก็มักจะพบการเป็นซ้ำได้บ่อยๆ โดยโรคเริมอะค่ะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Herpes Simplex ค่ะ โดยเชื้อเริมที่ริมฝีปากเนี่ยก็จะเป็นไวรัสคนละสายพันธุ์กับเชื้อเริมที่อวัยวะเพศนะคะ การติดต่อของเชื้อเริมเนี่ยก็มักจะพบเป็นการติดต่อผ่านการสัมผัสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านการสัมผัสทางผิวหนังกันโดยตรง หรือว่าเป็นการสัมผัสทางอ้อม เช่น การใช้หลอดดูดน้ำ ใช้แก้วน้ำ ใช้ช้อน หรือว่าแม้แต่การรับประทานอาหารร่วมกันโดยที่ไม่ได้ใช้ช้อนกลางอะค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเริมที่ริมฝีปากได้ค่ะ ลักษณะของโรคเริมที่ริมฝีปากเนี่ยในช่วงแรกก็มักจะพบมีอาการบวมแดงเจ็บ หลังจากนั้นจึงจะขึ้นเป็นตุ่มลักษณะตุ่มใสๆเล็กๆ เกาะกันเป็นกลุ่มนะคะ หลังจากการเป็นเริมครั้งแรกแล้วเนี่ยแม้แผลที่ริมฝีปากจะหายไป แต่ว่าเชื้อของเริมเนี่ยค่ะจะยังอยู่ในร่างกาย แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ตามเส้นประสาทหรือว่าปมประสาทในร่างกายนะคะ เวลาที่ร่างกายอ่อนแอหรือว่ามีภูมิต้านทานลดลงเนี่ยเชื้อเริมเหล่านี้ก็มักจะแบ่งตัวเพิ่มขึ้น และก็ก่อให้เกิดอาการขึ้นใหม่ซ้ำได้ค่ะ การป้องกันการเป็นซ้ำในคนที่เพิ่งเป็นเริมที่ริมฝีปากครั้งแรกนะคะ พบว่าการใช้ยารับประทานในรูปแบบของยาฆ่าเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถช่วยลดโอกาสการเป็นซ้ำได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ถ้าหากในคนที่เคยเป็นเริมมาแล้วหลายครั้งนะคะ การใช้ยารับประทานเพื่อป้องกันการเป็นซ้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร สิ่งที่สามารถทำได้เพื่อลดโอกาสการเป็นซ้ำในกรณีหลังนะคะ ก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายไม่ให้ภูมิต้านทานเนี่ยอ่อนแอลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การดูแลในเรื่องของอารมณ์ความเครียด แล้วก็การได้รับสารอาหารโดยเฉพาะกลุ่มวิตามินให้เพียงพอเนี่ยก็พบว่าช่วยลดโอกาสการเป็นซ้ำของเริมได้ค่อนข้างดี โดยวิตามินที่มีบทบาทมากในการที่จะช่วยให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ลดโอกาสการเป็นซ้ำของเริมเนี่ยก็คือวิตามินซีแล้วก็วิตามินดีค่ะ หมอแนะนำว่าในคนที่มักเป็นเริมซ้ำบ่อยๆเนี่ยควรที่จะรับประทานวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัมเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายเนี่ยให้แข็งแรง ซึ่งนอกจากจะลดการเป็นซ้ำของเริมแล้วเนี่ยยังช่วยป้องกันการเป็นหวัดอีกด้วยค่ะ ส่วนตัววิตามินดีนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือการที่ร่างกายเนี่ยได้รับแสงแดดอ่อนๆทุกวันค่ะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีจากผิวหนังของเราได้ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในคนเมืองเราก็พบปัญหาในเรื่องของการขาดวิตามินดีได้บ่อยนะคะ หมอแนะนำว่าถ้าในคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อง่าย หรือว่าเป็นเริมบ่อยเนี่ยอาจจะไปเจาะเลือดเพื่อตรวจดูค่าวิตามินดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าในเกิดในบางคนเนี่ยที่ค่าวิตามินดีลงมาต่ำมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นที่จะต้องให้เสริมในรูปแบบของอาหารเสริมร่วมด้วยค่ะ